สาวไทยรับ สิบ ล้าน งานเลี้ยงครอบครัววอลเลย์บอล สร้างสุขทั่วไทยได้ใจทั่วโลก ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ สาวไทยรับ สิบ ล้าน งานเลี้ยงครอบครัววอลเลย์บอล สร้างความสุขทั่วไทยได้ใจทั่วโลก ทัพนักตบลูกยางสาวไทยได้รับเงินรางวัลจำนวน สิบ ล้านบาท จากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย และผู้สนับสนุนในงานเลี้ยง ครอบครัววอลเลย์บอล สร้างสุขทั่วไทยได้ใจทั่วโลกที่โรงแรม Golden Tulip Sovereign โดยนายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรี นายกกิตติมศักดิ์ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เป็นประธาน งานครอบครัววอลเลย์บอลสร้างสุขทั่วไทยได้ใจทั่วโลก ที่โรงแรม Golden Tulip Sovereign ซึ่งจัดขึ้นเพื่อแสดงความขอบคุณและมอบรางวัลให้กับผู้ฝึกสอน นักกีฬาที่เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ รายการต่างๆ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้งานของสมาคมประสบผลสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ งานดังกล่าวเปิดโอกาสให้แฟนกีฬาวอลเลย์บอลทั่วประเทศ เข้าร่วมงานผ่านทางระบบซูม และมีการร่วมสนุกแจกของรางวัลจากนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทย และยังได้มีการมอบรางวัลให้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลที่ได้รับเงินจำนวน สิบหก ล้านบาท มาจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย รวมรางวัลรายการต่างๆ และผู้สนับสนุน ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่รับไป สิบ ล้านบาท สำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทย โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยการคว้าแชมป์ซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด สิบสาม สมัยติด และนับเป็นสมัยที่ สิบห้า อันดับ แปด เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบไฟนอลเป็นครั้งแรก อันดับ สาม เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง แชมป์อาเซียนกลางปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนส่งท้ายปีด้วยการจบอันดับ สิบห้า ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง จากการชนะตุรกี โครเอเชีย เกาหลีใต้ และโดมินิกัน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมนักตบสาวไทย จะมีโปรแกรมแข่งขันรายการใหญ่รวม เจ็ด รายการ ประกอบด้วย ซีเกมส์ เนชั่นลีก ชิงแชมป์เอเชีย การคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ อาเซียนกรังด์ปรี เอเชียนอินดอร์ และมาเชียลอาร์ตเกมส์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก TURE ID อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ